อยากกลับบ้านไหมพี่
ผมอยู่กรุงเทพครับจะกลับทำไมมาทำงานครับ
อ๋อ ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่อยู่ปอยเปตแล้วพี่
วันเสร็จเขาไม่ทำกันแล้ว
สวัสดีครับกับสวัสดีพี่น้องสู่กูสู่คนเนาะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมเนาะพี่น้องโอ้พี่น้องช่วงเนี่ยคอลเซ็นเตอร์ระบาดกันหนักแฮงพี่น้องวันหนึ่งก็โทรมาหาผม เดี๋ยวเราถ้าไปติดตามกันเลยครับผม ว่าโทรมาเรื่องอีหยังพี่น้องแล้วมันฮู้ได้จั่งใดว่าเบอร์นี้คือเบอร์ผู้ใดพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ฮู้ดอกว่าเป็นเบอร์ผู้ใดมันก็ซุ่มๆโทรมั่วๆล่ะพี่น้อง ว่ามันสิมีวิธีแก้ว่ามันสิมีวิธีแก้เผ็ดมันจั่งใดพี่น้องเฮาไปเบิ่งกันได้เลยครับผมจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตเพื่อมีกำลังใจมาถ่ายคลิปอีกต่อไปนำเด้อครับผม ไปเบิ่งกันได้เลยครับ
ไปนะครับ
เห็นโทรมาครับว่าไปรษณีย์
เรื่องว่าครับ
ตกค้าง
มีหมายเลขพัสดุไหมครับ
ไม่มีครับเพราะเห็นโทรมาว่ามีพัสดุตกค้าง
สะดวกแจ้งชื่อนามสกุลนะครับผมจะได้ทำการตรวจเช็คให้ครับ
ชื่อ ครับ
ศึกษาเราสักครู่นะครับ
ครับผม
ครับผมได้ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับพบว่าเป็นชื่อเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า ห้านะครับ
ครับ
ชื่อและเบอร์โทรนี้นะครับผมได้ทำการจัดส่งพัสดุนะครับเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองห้าหกห้า จำนวนหนึ่งชิ้นนะครับจัดส่งที่ไปรษณีย์ไทยสาขาศรีราชาครับจัดส่งไปยังจังหวัดเชียงใหม่ไม่ทราบว่าส่วนนี้ได้ทำการจัดส่งหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
พัสดุชิ้นนี้มีปัญหานะครับผมเนื่องจากพัสดุชิ้นนี้ไม่ผ่านเครื่องสแกนครับทางเจ้าหน้าที่เนี่ยได้ทำการอายัดพัสดุไว้ครับพบว่าเป็นการจัดส่งสมุดบัญชีธนาคารแล้วก็บัตร
อ๋อ
เอ ที เอ็ม ครับไม่ทราบว่าส่วนนี้ได้ทำการจัดส่งหรือเปล่าครับ
ไม่ครับ
ไม่ได้ทำการจัดส่งใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นไปได้ไหมครับว่าถูกแอบอ้างชื่อในการจัดส่งพัสดุชิ้นนี้ครับ
น่าจะครับ
ขอสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเคยทำข้อมูลส่วนตัวที่เป็นเอกสารทางราชการหายบ้างไหมครับ
ไม่เคยนะครับ
แล้วบัตรประชาชนกับสำเนาบัตรเนี่ยเวลาใช้ทำธุรกรรมอะไรต่างๆได้เซ็นกำกับไว้ไหมครับ
เซ็นทุกครั้งนะครับ
มันจะม่วน
อะไรนะครับ
เซ็น เซ็นทุกครั้งครับ
เซ็นทุกครั้งเซ็นกำกับไว้ใช่ไหมครับว่าใช้เกี่ยวกับอะไร
ครับผม
หรือว่าเซ็นแค่สำเนาถูกต้องอย่างเดียวครับ
เซ็นกำกับไว้ครับว่าใช้สำหรับใช้อันนู้นใช้อันนี้ครับ
อืม อ่าแล้วในส่วนนี้นะครับ เวลาที่ทำการสั่งซื้อของออนไลน์เนี่ยไม่ว่าจะสั่งช่องทางใดนะครับ ได้รับพัสดุแล้วเนี่ยเคยทำลายหน้ากล่องก่อนนำไปทิ้งไหมครับ
ก็ขยำทิ้งทุกครั้งครับ
ขยำทิ้งไม่ได้ขีดชื่อที่อยู่เบอร์โทรออกนะครับ
ทำทำให้มันขาดนะครับ ทำให้มัน
อืม
เออทำให้มันพังให้มันใช้งานไม่ได้ครับ
อืม คือในส่วนนี้ทำให้มันพังใช้งานไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถามว่าอยากกลับบ้านไหมอยาก
อะไรนะครับ
ส่วนนี้ทำให้มันพังทำให้มันใช้งานไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วพวกเว็บพนันออนไลน์อะไรพวกนี้เคยได้เข้าไปเล่นบ้างไหมครับ
<laughs> เคยอยู่ครับแต่ไม่ได้ให้บัตรประชาชน
เฮ้ย
แต่ว่าต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวใช่ไหมครับ
ครับผมแต่ไม่ได้ให้บัตรประชาชนไม่ได้ให้อะไร
อืม ในส่วนนี้ก็เล่นอยู่เนาะพวกเว็บพนันออนไลน์นะครับ
ตอนนี้เลิกแล้วครับ
ถูกไหมใช่ไหมครับ แต่ในส่วนนี้ ไม่ได้เป็นผู้จัดส่งใช่ไหมครับ
ไม่ครับ
ยืนยันนะครับ
พี่พี่อยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่กรุงเทพครับ
อยากกลับบ้านไหมพี่
ผมอยู่กรุงเทพครับจะกลับทำไมมาทำงานครับ
อ๋อใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่อยู่ปอยเปตแล้วพี่
ปอยเปตเขาไม่ทำกันแล้วครับผมอยู่กรุงเทพครับ
อ๋ออ๋อเขาทำกันกรุงเทพแล้วตอนนี้
ผมไม่ ผมไม่ชอบผมไม่ชอบทำงานต่างประเทศครับ
อ๋อ ผมผมอยากไปทำงานกับพี่บ้าง
ก็มานะครับ มาที่กรุงเทพเลยครับ มาได้ครับทำงานที่กรุงเทพ
โอ้ผม หลอกได้กี่คนแล้วครับเนี่ย
ประมาณ ร้อยสองร้อยกว่าคนแล้ว
โอ้
คนละคนละล้านสองล้านครับ
อือหือ ชื่อก็ไม่ใช่ชื่อผมแล้วเจอได้ไงไม่รู้ แค่นี้นะครับพี่เสียเวลาทำมาหากิน
ก็ อืม ใช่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 
ครับผม เป็นยังไงครับผมพี่น้องสำหรับวิธีแก้เผ็ดพวกคอลเซ็นเตอร์พี่น้องพวกมิจฉาชีพจังไดก็ฝากพี่น้องป้องกันและระมัดระวังเจ้าของไว้นำเด้อพี่น้องหามีเบอร์นั่นเบอร์นี้โทรไปติดต่องานติดต่อว่ามีพัสดุตกค้างแล้วไปให้ขึ้นศาลอิหยังจั่งซี้ พี่น้องอย่าไปเชื่อพี่น้องมิจฉาชีพกันทั้งนั้นล่ะครับผมถ้าเราบ่ได้เป็นคนส่งถ้าเราบ่ได้เป็นคนเฮ็ดอีหลีกะ เว้าคือจั่งกันกับผมนี่ล่ะครับผมเว้ากวนไปโลดจั่งใดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้บักหำอาร์ตมีกำลังใจมาถ่ายคลิปอีกต่อไปเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ